สวัสดีครับผม bghxst เอ เค บวยเล็กนะครับ ซึ่งวันนี้พี่จะมา showcase พลังใหม่หรือว่าพลังเอ่อพลังฝุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งมาดูที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะ skill แรก skill C เป็น skill หมุนแบบนี้ อ่าง สุดโหด ซึ่ง passive ของมันเนี่ย ก็ถ้าเกิดคนโดนก็จะโดนหน้ามืดนะ ซึ่งก็ passive แม่งมีแค่นั้นแหละ แต่แม่งเก่งนะ ตอนแรกพี่คิดว่ามันไม่เก่ง แต่พอมาเล่นจริงๆ แม่งโคตรเก่งอะ skill X ก็คือจะเป็นคำราม เอ โอ อี คำรามไกลแถมไวด้วย ส่วน skill ต่อไปจะเป็น skill Z นะ skill Z เนี่ยพี่บอกเลยว่าสุดโหดเพราะว่าแม่งแบบ stun ก็ค่อนข้างนานอยู่นะเป็น two stun หรือว่ามันขาหักไปแล้วพี่ไม่ชัวร์เหมือนกัน ส่วนต่อไป skill Bankai บอกเลยว่า อันเนี้ยมันของจริงเอาไปลงใน clan war แบบโคตรโหด นี่คือ skill T นะครับ คือคำรามแบบ โคตรแรงอ่ะพี่บอกเลยนะ ต่อไปเป็น skill G ซึ่งพอหมุนแล้วเนี่ย แม่งมี เป่าฝุ่นอีกทีนึงด้วยนะ ซึ่งเหมือนมันจะติด slow ด้วยนะสำหรับทุกท่าของแอชเนี่ยก็บอกเลยว่าแม่งสุดโหดแล้วคือแบบพี่ชอบเล่นกับอันนี้มากเลย กับฮาคุดะเนี่ย สมมติว่าเออ ทำผิดท่า อุ้ย ท่าไหนวะท่าไหนมันติดตัวนี้วะเออนี่ สมมติพี่ติด mark นะพี่กด warp ไปแล้วก็ X ไอ้เหี้ยมันโคตรเร็ว บอกเลย แม่งสุดโหด นะ ก็นี่น่าจะเป็นทั้งหมดของ skill แอชแล้วนะครับ เป็นอ่าชิคายที่ดูธรรมดาแต่แม่งโคตรโหดโคตรแรงนะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยครับสวัสดีผม bghxst เอ เค บวยเล็กต้องขอตัวลาไปไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ